เราจะขอให้พี่โป้งช่วยฉายภาพนิดนึงค่ะว่าในการขับเคลื่อนสังคมคาร์บอนต่ำที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะพี่
ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราบอกว่าเรามีเรื่องของ สระบุรีแซนด์บ็อกซ์ซึ่งจะเป็นโมเดลในการทดลองทำว่าถ้าจะขับเคลื่อน city หนึ่งเนี่ยเป็นเมืองอุตสาหกรรมซีเมนต์หลักของประเทศไทยเนี่ยไปสู่สังคมคาร์บอนต่ำเนี่ยจะติดปัญหาอะไรบ้างทั้ง 38 ชุมชนทั้งหมดนะครับเรื่องของการใช้ปูนคาร์บอนต่ำที่ผลักดันกันในทุกภาคอุตสาหกรรมที่นู่นเนี่ยนะครับเราได้ 80% 80% ไม่ได้พอเลยพอสมควรทีเดียวนะครับแต่เนื่องจากว่าเราตั้งใจไปสิ่งเราจะให้ทำก่อนนะครับ ก็เป็นสีเหลืองนะครับปลดล็อกการใช้พื้นที่ภาครัฐเมืองคาร์พอร์ตจริงๆแล้วนี้ยากมากนะครับต้องเรียนว่าต้องทะลุทะลวงกฎเกณฑ์ต่างๆก็ทำไปได้แล้วเหลือแค่ขยายนะครับคือช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาการก่อสร้างก็ชะลอตัวนะครับอันนี้เราต้องเร่งผลักดันกันต่อส่วนพลังงานสะอาดนะครับเรื่องการปรับปรุงปรับเปลี่ยนอุปกรณ์เพิ่มประสิทธิภาพในโรงงานอุตสาหกรรมอันนี้ดีนะครับแต่เราก็มองว่าเอาละมันควรจะได้มากกว่านี้ก็คงต้องสถานการณ์นะครับ MOU ศึกษาการขับเคลื่อนพลังงานสระบุรีแซนด์บ็อกซ์
ในการให้มีความเข้าใจเรื่องสระบุรีแซนด์บ็อกซ์ใน step แรก นะครับแล้วก็มารับนโยบายจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในการที่นะที่เดินใช้ที่กระทรวงอันนั้นก็คือหน้าที่ความสำคัญในการสร้างการรับรู้เรื่องสระบุรีแซนด์บ็อกซ์แล้วก็สร้างการเชื่อมโยง อันนี้เป็นสิ่งของถ้าพูดถึงก็ถือเป็นเรื่องขนมของนักปกครองในการสร้างการเชื่อมโยง นะครับพอมาดูเสร็จปั๊บก็ปรากฏว่าโอ้โห เริ่มขายยอดขาย แล้วก็มีเจ้ามือทั้งหลายก็เอา5เรื่อง5เรื่องเมื่อกี้ที่เลยทางที่พี่โป้ขึ้นจอไว้แล้วก็ส่วนการบ้านสร้างใส่กลไกต่างๆตั้งคณะกรรมการอำนวยการสนับสนุนนะครับในจอ5 6 7 8 9คือตัวคอและตัวลายที่เรื่อง เคลื่อนส่วนตัว1 2 3 4เป็นตัวสนับสนุนตัวที่หนึ่งที่มีความคืบหน้าแล้วก็เป็นเรื่องตัวการเพิ่มที่สีเขียวปลูกได้ประมาณคนครับในการต่างๆชุมชนมันก็ได้เรื่องของท่องเที่ยวเชิงนิเวศเพิ่มมาด้วยเช่นไปเจอป่าถ้ำเขาพุไปเจอท่องเที่ยวเชิงนิเวศแบบนี้นะครับเรื่องต่อมาเรื่องอุตสาหกรรมเป็นนี้ครับขอบคุณครับในความคืบหน้า
ขอบคุณท่านผู้ว่านะคะ ก็ เป็นความมุ่งมั่นชัดเจนนะคะของอุตสาหกรรมของสระบุรีบ้างค่ะว่าเป็นยังไงบ้างคะในปีที่ผ่านมา
ก่อนอื่นท่านมาเชิญเลย แล้วก็เป็นโชคของไม่ใช่ของสระบุรีแต่เป็นประเทศไทย คือในแง่ของการแก้ไขกฎหมาย อันนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่า position ในระดับโลกสิ่งที่เห็นตรงหน้านี้ก็ เป็น roadmap ของอุตสาหกรรมซีเมนต์ซึ่งไม่ใช่เฉพาะ SCG แต่ SCG เป็นพี่ใหญ่ผมอยู่หลายหมวกนะ ตอนนี้ท่านพูดในหมวกของ TCA มานะเป็นพี่ใหญ่ของ SCG เข้าไปอยู่ตรงนี้ก็คือว่าต้องเชื่อมโยงกับระดับโลก นะครับเพราะว่า แผนที่ที่เราเห็นเนี่ยตอนนี้ scientific หมายถึงต้องมีการคำนวณส่งข้อมูล แล้วไปสอบกลับที่ย้อนกลับกัน ก็เป็นอันหนึ่งซึ่งอันนี้ก็ได้สระบุรีได้รับการ support จากท่านผู้ว่าผ่านการโยธาจังหวัดให้ใช้ปูน ไฮบริดซีเมนต์ครับซึ่งก็มีหลาย generation แล้วของ SCG คือเป็นฐานในการทำ product นะครับ
เราก็ใส่เข้าไปในกลยุทธ์ของบริษัทนะครับ ทราบอยู่แล้วว่าโฮมโปรเองเนี่ยเป็นผู้นำในธุรกิจค้าปลีกที่เกี่ยวข้องสินค้าที่เกี่ยวข้องกับบ้านใช่ไหมครับอุปกรณ์ตกแต่งบ้านแล้วก็เครื่องใช้ในบ้านนะครับยั่งยืนนะครับตามแนวทางของ ESG นะครับเพราะฉะนั้นเราเองก็ตั้ง mission ของเราไว้ว่านะครับเป้าหมายในการดำเนินธุรกิจเนี่ยเราเองเนี่ยตัวเป้าหมายใหญ่ๆนะครับที่เราตั้งเราจะเป็น Green Energy นะครับ 100% ในปี 2030 นะครับ ตัว Green เนื่องจากโฮมโปรเนี่ยมีสาขาเยอะนะครับปัจจุบันเนี่ยเรามีอยู่ประมาณสัก120 สาขาทั่วประเทศนะครับ สาขาทุกสาขาเนี่ยเราติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับบนหลังคานะครับปัจจุบันเนี่ยเราติดตั้งอยู่ประมาณสัก99 สาขานะครับส่วนที่เหลือเนี่ยคือเราติดตั้งไม่ได้เนื่องจากว่าบางสาขาเนี่ยเราไปอยู่กับ ห้างนะครับอยู่ในห้างต่างๆนะครับซึ่งไม่ใช่เป็นหลังคาของเราเองนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่เราพยายามที่ตั้งเป้าหมายไว้นะครับก็คือเรื่องของตัว Circular Product นะครับที่เป็นเศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับ
แล้วเราจะเห็นว่าวันนี้เนี่ยสภาวะการแข่งขันที่มันมีความรุนแรงขึ้น ถ้าเราพูดถึง SME เราคงละเลย อย่างที่ทางท่านธรรมศักดิ์ท่าน CEO ท่านพูดถึงเรื่องของไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังไม่ได้เรามีแรงงาน นะครับเรามีผู้ประกอบการ SME ในประเทศไทยจำนวนเยอะมาก 99.5% เป็นผู้ประกอบการ SME ของภาคเอกชน 3.2 ล้านราย SME มีการจ้างงาน 62.8 ล้านคนหรือคิดเป็น 71% ของการจ้างงานทั้งประเทศ ตอนนี้ มันจะเป็นเพียงแค่วาทกรรมถ้าเราบอกว่าเราทำเพื่อ SME มีมาตรการมีนโยบายเพื่อ SME แต่ถ้าเราไม่ได้ไปติดตามดูผลลัพธ์เราก็จะไม่ทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่คิดสิ่งที่ทำเนี่ยมันจะนำพาให้ SME เนี่ย ไปพร้อม กับผู้ประกอบการรายใหญ่ได้ไหม
ว่าตอนนี้เราก็จะลดรวมในเรื่องว่าทำอย่างไรให้เรื่องของตัวเองนะครับทำอย่างไรให้ทุกภาคส่วน ปรับตัวแล้วได้ประโยชน์ ในการเปลี่ยนจุดไปพร้อมๆกัน
การใช้นะครับประกาศความสำเร็จ เรื่องของ SDG เกี่ยวกับการทำให้เกิดการต้นทางซึ่งนำไปสู่ที่ยั่งยืนนะครับ เรื่องที่ขับเคลื่อนนิดนึงก็คือว่าปี65ปี2565เนี่ย ทาง 76 จังหวัด 76 คำมั่นสัญญาได้ประกาศเจตนารมณ์ที่ยืนที่จังหวัดนะครับ
ประมาณสัก2 หรือ 3 ปีนะครับที่จะใช้ได้การมีกฎหมายเนี่ยทำให้เรื่องหลาย ๆ เรื่องมีความชัดเจนขึ้น นะครับผมเรียนอย่างนี้คือว่ากฎหมายที่จะออกมาเนี่ยก็จะบอก ทั้งเอกชนและก็ประชาชนส่วนใหญ่ว่าประเทศชาติจะเอาทิศทางตรงไหนเป็นตรงไหนนะครับทางเอกชนเองมีหลาย ๆ เรื่องเราชอบเรื่องของ ETS เพราะว่ามันเป็นเครื่องมือในการให้เอกชนมีเวลาในการเปลี่ยนผ่านอย่างยุโรปใช้เวลา4 ปีบอกล่วงหน้าก่อนจะมีสีแดง ก็จะให้แต่ละอุตสาหกรรมมีนะครับมีการปล่อย แล้วก็ใช้เทคโนโลยีแล้วก็trade off ซึ่ง SCG เราเองก็มี MAC curve ที่เรา นะครับอันนั้นอันที่สองก็คือว่า ความยากที่สุดของพอกฎหมายฉบับนี้ออกแล้วเนี่ยคือข้อมูลที่จะเก็บว่าแต่ละที่ปล่อย มากน้อยขนาดไหนในกรณีของสระบุรีให้ทางมหาลัยมาช่วยประเมินจากข้อมูลเดิมที่มีนะที่เป็นเรื่อง
เสริมอย่างนี้นะครับเสริมสองเรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือว่ากฎหมายเนี่ยทำไมถึงสำคัญ คือมันเป็นการเซ็ต กฎนะครับว่านี่คือสิ่งที่ประเทศไทยต้องทำนะครับ ซึ่ง